3วิธีคิดที่ไม่ควรปลูกฝังลูกถ้าคุณอยากให้ลูกประสบความสำเร็จค่ะ แคทเชื่อนะคะว่าพ่อแม่หลายๆคนลึกๆแล้วต้องอยากให้ลูกตัวเองประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่รู้ไหมคะว่ามันมีวิธีคิดบางอย่างค่ะที่คุณคิดแล้วคุณส่งต่อให้ลูกของคุณแล้วมันเป็นตัวบล็อกที่ทำให้ลูกคุณไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะ วิธีแรกนะคะก็คืออายุยังน้อยยังไม่จำเป็นต้องทำงานหรอกนะคะ เรียนให้จบก่อนแล้วจะทำงานก็ค่อยทำบางทีนะคะ เด็กเขาอาจจะมีความชอบที่เขาสามารถพัฒนาได้ค่ะ ตั้งแต่ยังอายุยังน้อยๆเลย บางคนนะคะ ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยหาเงินได้ ตัวที่ทำให้เขานะคะ มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองค่ะให้เขาได้ทดลองมากเท่าไหร่ นั่นยิ่งเป็นโอกาสในการที่เขาจะค้นหาสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือต้องทำตามค่านิยมเท่านั้นถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แนวคิดนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายคนนะคะคิดผิดมากๆที่ไปมองว่าคนนั้นเขาประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นดาราดัง เป็นนักร้องดัง เป็นเน็ตไอดอลนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยต้องเป็นคุณหมอเท่านั้น รับราชการเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคนแต่ละคนถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน เด็กนะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะประสบความสำเร็จในทางของเขาก็ได้บางให้ลูกคุณโอกาสในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้รู้ว่าเขาชอบอะไรนะคะ เขาอยู่กับอะไรแล้วเขามีความสุข แล้วส่งเสริมด้านนั้นค่ะ เอาลิงอะค่ะไปแข่งกับปลาในการว่ายน้ำมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่ลิงจะเก่งกว่าปลา เพราะว่าเขาถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหยุดเปรียบเทียบลูกของคุณกับลูกของคนอื่น หยุดเปรียบเทียบลูกของคุณกับสังคมนะคะ เพราะทุกคนถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน เลิกคิดเอามาตรฐานสังคมไปตัดสินเด็กๆได้แล้วนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือเปิดใจคุยกับเขาโดยที่ไม่ตัดสินค่ะ เด็กนะคะบางทีเราอยากได้พ่อแม่ที่ไม่ตัดสินเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าพ่อแม่หลายๆคนนะคะ เหมือนกับจะชอบคิดว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน ฉันเคยลำบาก ฉันไม่อยากให้ลูกเขาลำบากนะคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่คุณจะปกป้องลูกของคุณนะคะ โดยที่แบบไม่ให้เขาลำบากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะฝากถึงทุกๆคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะว่าเปิดใจคุยกับเขาค่ะ เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขาอยากเป็นอะไรนะคะ บางทีการที่เขาอยากเป็นในวันนี้ในอนาคตเขาก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นก็ได้ค่ะ เหมือนเรานะคะ ตอนเด็กเราอาจจะเป็นแบบนึง สถานการณ์นำพาให้เรามาเป็นอีกแบบนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจคุยกันค่ะ คุยกันด้วยเหตุด้วยผล ทำประสบการณ์ของเราอาจจะใช้ไม่ได้สำหรับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจคุยกันค่ะ คุยกันเยอะๆ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ อย่ามองว่าฉันโตแล้ว เธอยังเป็นเด็ก เธอไม่มีประสบการณ์ เธอนั่น เธอนี่ ทุกวันนี้ประสบการณ์สามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ บางทีเราอาจจะสู้เด็กๆไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจค่ะ คุยกับลูกของคุณ แล้วความสัมพันธ์เราจะดีขึ้น ลูกจะอยากมาคุยกับเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็เด็กเขาก็จะได้ไม่อึดอัด เขาจะได้รู้สึกว่าบ้านคือ safe zone ของเขา ที่ที่อบอุ่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะคุยกับผู้ปกครองพ่อแม่ได้มากขึ้นนะคะ